สวัสดีค่ะ มาเจอกันอยู่นะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทางดาวปกติกับดาว วี ไอ พี นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันชีวิตนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูยังมีสติเล่นยังมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ดาวของเรารอบที่มาก็ใช้ต้องใช้คำว่าหมุนอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเราขึ้นเป็นบอก
ค่ะ มา เมื่อวานหมุนอุ้ยปุ้ยวันนี้มันรุ่นใหม่ทุกคน เอาใบโพยเราไปไหนละใบโพยเรา ดาว
เออเกี่ยวกับมันบ้างไม่ต้องสนใจมันหรอก
ใครอ่ะ
ไอ้สอน
อ๋อ
มันไปทำให้ทำอะไรให้อย่างดีอะไรไม่ให้เขาเว้ย ทำให้มันทำไมอ่ะ กูเหอกล้องจับมึงอีกมึงทำเล่นไปนะ กูดันมาน้องกูดันเลยเหรอ
ฟันสี่นะคะ
ไอ้โป่งขายรถไหม ขายฮอนด้าเวฟแล้ว พอเยอะ
อืม ฟันสามนะทุกคน
โยมกินน้ำมะพร้าวน้ำอะไรน่ะ
<laughs> เจาะนะคะทุกคน เจาะสี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดนะคะ
มะพร้าวเนี่ยขายขายขายมะพร้าวซื้อเหล้าเลยเมื่อกี้
สามสอง สามหก
อ๋อขายมะพร้าว
สามเก้า
เอาไปไหนอ่ะ
ไปแล้วมะพร้าวอ่ะ
หนึ่งสาม
ไม่เบียร์
โอ้ยจากมีเบียร์ต้องเอาโอ้ยแน่นอนเว้ย โอ้โห
หนึ่งสี่
เป็นลังเลยนี่หว่า
กัน
สามคนตั้งหากหลายคนเครือข่าย
อ๋อเขาถ่าย เมาอีกแล้วเนี่ย
นะคะ อ้าว กันนี้ดีกว่า กันนี้ดีกว่า
เมาอย่างเดียว
สามหนึ่งแล้วอันนี้สองศูนย์
แน่นอน เพื่อนผมเยอะพี่ คนรู้จักคนเยอะ
แล้วเมื่อคืนใครว่าจุดเทียนอ่ะ
คนจุดก็เมาคนเป่าก็เมา
คนถ่ายก็เมา
คนถ่ายก็เมา
ตอนตอนเวลาเราอยู่ไม่จุดไหม
เออ
ก็เบียร์พี่ละสามขวดนั่นแหละ
เด่น เด่นสามหก
กูอยากจะจุดให้เมื่อคืนนะแค่อยากจะจุดคุณก็ไม่จุดสักทีแล้วจะสี่ทุ่ม ก็จุดไปอีกพิธี เออพี่โจ๊กพี่ช้าง
<laughs> เด่นสามหกนะคะ ถ้าใครเล่นเด่น
ไอ้เยอะ
ถ้าใครเล่นเด่นสามก็สามสองสามหกสามเก้านะคะ
โอ้โหกูดูไลฟ์สดในทางเมื่อคืนกูไอ้แก้วหัวเราะใช่ไหม
ก็เบียร์เบียร์มาให้สามขวดเปิดขวด
เออ
หกก็หกสองหกห้าหกเก้านะทุกคน
นี่ก็จุดสองขวด จะกลับแล้วไอ้
เออ
กินให้หมดเลย
มันต้องกินให้หมดดิเราต้องยิ่งใหญ่
เดี๋ยวจะไม่หมดหมดเลย
ไลฟ์สดไลฟ์สดไอ้ นี่เค้กนี่เค้กเค้ก
ฟันสาม
เออ แน่นอน บอกให้ได้เบียร์เยอะๆนะ happy birthday เมื่อคืนด้วยเฮ้ย
หาเทียนกัน
สี่สาม
ไอ้ไอ้คนไอ้คนมือกล้องเมาก่อน
สามหนึ่งนะคะ ประมาณนี้แหละ เด่นสามหกนะทุกคนจำไว้นะคะ เด่นสามหกนะคะ มาลุ้นอีกรอบนะทุกคน ถ้าเป็นเพียงแค่แนวทางนะ สามก็สามสองสามหกสามเก้าหกก็หกสองหกห้าหกเก้านะคะ ประมาณนี้ ดาว วี เอ เอ้ย ดาว วี พี กับดาวปกตินะคะ ประมาณนี้ เจาะตามตัวเลย เจาะหนึ่งเจาะสี่เจาะศูนย์ เอ้ย เจาะสามเจาะศูนย์ไปเลยนะคะ ประมาณนี้ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ